Aeonium Kiwi ต้นนี้นะคะ โชสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติไปค่ะ ดูจากตรงยอดนะคะ ที่อยู่ตรงกลางของต้นค่ะ มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไรกันแน่ในคลิปนี้ค่ะ Aeonium Kiwi ต้นนี้นะคะ เกิดจากการตัดยอดไปปักชำค่ะ โชเลี้ยงได้สักพักหนึ่งแล้ว สังเกตเห็นตรงยอดนะคะ เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ จะให้ดูเปรียบเทียบกันนะ ต้นปกติซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ด้านซ้ายเป็นต้นที่ไม่ปกติค่ะ โชอยากรู้มากเลยว่ามันจะใช่ดอกหรือไม่นะ หรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่การขาดสารอาหารนะ แล้วทำให้ใบหดเล็กลง ด้วยความสงสัยนะคะ โชก็เลยตามถ่ายวิดีโอเก็บไว้ค่ะ เพื่อดูพัฒนาการของน้องนะคะ แล้วก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ 5 วันผ่านไปค่ะ นี่เริ่มเห็นตรงยอดนะคะ ยื่นๆออกมาแล้ว ใบตรงกลางก็เริ่มหดเล็กลงค่ะ จะเป็นอะไรกันนะ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ 17 วันผ่านไปชัดแล้วนี่น้องกำลังบานดอกนี่เอง เริ่มเห็นช่อดอกแล้วนะ ออกเป็นช่อๆตรงกลางแบบนี้ อุ๊ย ตื่นเต้นค่ะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่โชได้เห็นดอกของต้นเอโอเนียมที่โชเลี้ยงเองค่ะ 1 เดือน 8 วันผ่านไปค่ะ นี่บานแล้วนะคะ ดอกเขาน่ารักมากเลยอะ กลีบดอกเป็นแบบแฉกๆรูปดาวนะคะ มี8แฉกด้วยกัน ออกดอกเป็นกลุ่มเป็นช่อรวมกันแบบนี้ Aeonium Kiwi นะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่จัดอยู่ในประเภท monocarpic ซึ่งก็หมายความว่าเมื่อต้นแม่ออกดอกแล้วเนี่ย เขาก็จะตายไปนะคะ แต่ก่อนจะออกดอกเนี่ย เขาจะผลิตลูกๆออกมาก่อนนะ ก่อนที่จะจากไป แต่เอโอเนียมต้นนี้ของโชนะ ยังไม่ทันได้ออกลูกเลย ดันมาออกดอกซะก่อนและ แต่ไม่เป็นไรนะคะ โชทำการขยายพันธุ์ไว้เยอะเลย คลิปการขยายพันธุ์ทำไว้แล้วไปชมย้อนหลังกันได้นะ ทีนี้มีบางคำแนะนำนะคะ บอกว่าให้ตัดดอกทิ้งค่ะ แต่ว่าโชยังอยากเห็นตอนจบของเขานะคะ ก็เลยเก็บดอกไว้ก่อน แล้วไว้จะมาอัปเดตให้ชมกันในคลิปต่อไปนะ มาดูกันว่าเขาจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ดอกบานหมดแล้วนะคะ คอยติดตามชมกันได้นะ สำหรับใครที่เคยเลี้ยงเอโอเนียมแล้วก็ออกดอกเนี่ย เพื่อนๆทำอย่างไรกับดอกบ้างคะ มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ